สวัสดีชาวโลก ตอนนี้ผมอยู่กรุงเทพมหานคร พัฒนาการยี่สิบสี่ เมื่อวานพากระบะคันนี้มาขับจาก สงขลา ออกจากนัวประมาณเกือบเกือบตีสามตอนกลางคืนครับวันอาทิตย์ ถึงวันนี้ก็หกโมงเย็นครับ ก็ อยู่ประมาณดีนะครับบ้านที่กรุงเทพที่มาโย มีล่องกองมีอะไรมาเยอะแยะเลย ล่องกองสงขลาถึงมากรุงเทพเรียบร้อยแล้วครับ นี่ นี่เจ้าของ เจ้าของเจ้าของรถ นี่สั่งไปแล้วครับครึ่งเคง
ตรงนี้ลองกองไม่กินเลยไหมล่ะ
เอาไปเลยเอาไปเลย นี่ครับ หนึ่งกระบะครับเมื่อวาน ลองกองลองกองลองกองหวานหวานกับมีสตอเขามาให้ด้วยนะครับนี่ เพราะว่าโตเป็นที่รู้จักของโลกของกรุงเทพนี่เป็นที่รู้จักของทุกคนนะครับในหมู่บ้านหมู่บ้านโอน ก็เลยมีของฝากมาเยอะแยะเลย นักเรียนกรุงเทพครับไปโรงเรียนแล้ว นี่ซอยออกมาจากซอยจากบ้านนะครับเดี๋ยวผมจะไปกินข้าวต้ม นี่ครับจากของบ้านครับครับลัมโบกินี่มา
ได้เดี๋ยวเขาถามว่ามาจากไหนมาจาก ยะลานะ เราบอกเขามาจากยะลา
บาปที่โกหก
ถามเขาหกเดี๋ยวบอกเขานั่นแหละบอกยะลา
นะ เขาด่าทำไมสงขลาก็หวาน
เออแหละบอกเขาต้องขายยะลาแหละ
โอ้โห ไม่บอกดีกว่า
เออบอกใคร
เดี๋ยวไปนั่งกินข้าวต้มร้านนู้นครับ คนกรุงเทพเขาจะชอบมีมีมีเชอนะครับ ล่องกองตรงของยาล่าต่างๆแต่ว่าแถวบ้านเราตอนนี้นิยมของหน้าทวีกันหมดแล้วนะครับ นี่เป็นร้านของคนอิสลามครับ อยู่ระหว่างซอยพัฒนาการหยิบเสกับหยิบสอง เขาเรียกโจ๊กนะครับโจ๊กไม่ใช่ข้าวต้ม ก็มีบีหุ่นบีหุ่นทอด มีไก่มีไข่ต้ม ก็มีน้ำแข็งให้ด้วย อันนี้มาเจอเพื่อนครับเพื่อนสมัยก่อนบางยุบวันก่อนมากิน กินขึ้นบ้านใหม่แล้ว รถติดกับรถรถติดนะครับอันนี้ ตอนนี้ระว่างไประหว่างทางคือว่า คลองตันกับศรีนครินทร์นะครับถนนพัฒนาการ นี่จะเป็นร้านอิสลาม ซอยนี้ต้นมาจะเป็นอิสลามนะครับแต่ว่าเจ้าของเดิมๆเป็นอิสลามตอนนี้ก็ขายไปหมดแล้วเจๆนะครับ ก็มีแต่หลกๆล้านๆเนี่ยเปิดร้านอยู่ในซอย รถเมล์รถเมล์ครับ ติดแล้วติดแล้ว สรุปว่าโจ๊ก โจ๊กอร่อยมากครับโจ๊กแต่กินได้เราจางมากินได้นี่ครับ บรรยากาศก็ดีนะครับวันนี้ฝนไม่ตก ชาวโลกก็มากรุงเทพแล้วก็จะกลับวันวันพุธนะครับ สวัสดีชาวโลก